หรือหมายแต่เช้าเลย โดนแล้วเปิดซิงครับตัวแรก ค่อยๆสู้ค่อยๆสู้ค่อยๆสู้มาค่อยๆสู้มาระวังอย่าให้เบรกแข็งนะเบรกแข็งง้างนะ เบรกแข็งไขขาดเลยนะ
พี่ก๊อฟดำน้ำอยู่ นี่พี่เล็กนะครับ
ค่อยๆสู้นะค่อยๆสู้
ค่อยๆพี่เล็กค่อยๆค่อยๆ
ไม่เล็กนะครับลอกฟรีอย่างเดียวนะครับออกอย่างเดียวเลย
ค่อยๆพี่เล็กไม่ต้องอัดมากค่อยๆเลี้ยวๆค่อยๆ
ผมปรับเบรกอ่อนไปปะวะ
ค่อยๆค่อยๆได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆไปมาสู้น้ำอยู่เป็นไงบ้างครับพี่เล็ก
โอ้
กระสูบเป็นไงครับ
ย นึกว่าง่าย
เป็นไงครับทำไมมือสั่นทำไม
นึกว่าง่าย
แขนสั่นอย่างเงี้ยครับพี่เล็ก
นึกว่าง่ายมันไม่เข้าเลยอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆมันอย่างเงี้ยแหละมันสู้น้ำอยู่ไม่เข้าง่ายๆหรอก
ฮะ
ไปเรื่อยๆ
เบรกอ่อนไปไหม
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอัดไปอัดไป
กำลังสวยเลย ไม่พี่เล็กก็พี่ก๊อฟเหนื่อยก่อนนะ
ไม่เข้าเลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องใจเย็นๆพี่เล็ก
คำว่าไม่เข้าคืออะไรเดินไปเลยครับเดินปลดเลยครับเดินเข้าไปเลย
ค่อยๆพี่เล็กอย่างเงี้ยถูกแล้วค่อยๆ สวยเลย
มาอยู่นี่
มา
มาแล้วมาแล้วละยอมละ
ไม่เหมือนกระพงไม่ต้อง อย่างเงี้ยแหละสวยอย่างเงี้ยอัดอุ้ย
ยอมละ ไม่ยอมละมันไม่ยอมละ
ทำไมไม่ยอมอะครับ
ยอมผมเถอะผมเมื่อยแล้ว ยอมผมหน่อยเถอะ
<laughs> อ๋อเราแค่ตกปลากระสูบเองนะ
กระสูบตัวแรกนะครับ
เราแค่ตกปลากระสูบเองนะ
กระสูบตัวแรกในชีวิต เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ โอ้โอ้ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับอย่าเพิ่งไปครับ
ปลาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับโหด
เป็นไงครับโปรเล็ก
ตัวเดี๋ยวตัวแรกไปกินเบียร์ละ
เป็นไง
ไปไหนแล้ว
ไหน หันคันตามไปเลย ส่วนพี่ก๊อฟก็ได้แล้วเหมือนกันนะครับ
โอ้ย ไม่เล็ก
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็ก ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กแล้วนี่อะไรนี่เล็กไหมครับนี่เล็ก
นี่เล็กเล็กเจอไม่เล็ก เล็กเจอไม่เล็ก เล็กเจอไม่เล็ก
ค่อยๆมา อุ้ย
ถูกปะวะ
กระสูบอยู่แล้ว อย่างนี้มีอย่างอื่น
เล็กเจอไม่เล็ก
ค่อยๆมาค่อยๆเล็กค่อยๆ
เพิ่มเบรกขึ้นนิดนึงครับ
หมดแรงแล้ว
เพราะว่าออกจากนี่แล้วออกจากซอกหินมาแล้ว
มาลูกมาลูกมา
ตัวแรกเราต้องจัดให้พี่เล็ก
ผมอยู่ฝั่งนี้แล้วตรงนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
ได้ฟรีขนาดเลยก็ได้
ทางนี้เลยเหรอ
ฟรีขนาดเลยก็ได้
โอ้พี่ก๊อฟน่าสงสาร
มันอาจจะเป็นโชคชะตาที่มาทางนี้ก็ได้นะ
มาแล้ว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 
ปลาชะโดครับ
เจ็ดเค
โดเหรอ
ชะโดต้นน้ำ
จะโด พี่ก๊อฟ
มีหน้า
ยัง
แรงดี
จากปิ้นป้อน limited สีขาวนะครับ
เปิดตัวแรกมาชะโดแต่เช้าเลยลากเข้าฝั่งไปเลยครับลากเข้าตื้นไปเลย
มีหน้า แรงดี
ทีมมีที่ตัวนะโอ้สวยงามมากเลย เจ็ดเค เอาปากคาบชะโดโชว์หน่อย
นิ้วโป้งงัดคางอย่าปากงัดคาง
ใช่ เอานิ้วโป้งแหย่เข้าไปในปากแล้วก็งัด กรามมันขึ้นมา
จับได้ไหมมันไม่มีตรงไหนตื้น
นี่มี gripper จิ๋วอยู่
gripper จิ๋วเลย
ไอ้เหี้ยโดย
จับช็อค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 ใกล้ๆเหยื่ออ่าฮะ
นี่ไม่เล็กถือโทษโทษ
อ่าฮะจับใกล้ๆเหยื่อจับใกล้ๆเหยื่อ
ไอ้ เหี้ยเอ้ย gripper กูมาใช้กับกระสูบไอ้สัส มึงก็เสือกมาแดก
อ่า ถือหน่อยครับถือหน่อยเช้า
เย็ดเค ยังรอไม่เล็ก
ขอบคุณครับ
โอ้โหมีหน้ามันสู้หนักเหลือเกิน
นั่นน่ะสิขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนแรกแบบว่า
หันข้างปลาหน่อยครับ
พี่ก๊อฟโลกที่บ้านให้อภัยแล้วครับ
ชีวิตเหรอเนี่ย
เป็นไง
แรกครับ
ติดใจยังช
มันไหม
เอาตัวแรกในชีวิตเลยครับ
โน
อันนี้
ตกใจ
ไม่เกี่ยวนี่ชะโดต้นน้ำมันก็เยอะ
สต้นน้ำนี่โหด แรงดึง
เราก็ว่ามันไม่เข้าสักที
พี่เล็กตามไปทางไหนวะ
กระสูบก็โอ้โหกระสูบอาจจะขาดไปเลยอ่ะกระสูบมันสปรินแรงกว่านี้ มันสปรินปุ้งมันวิ่งปี๊ดเลย
อ๋อ เสียวเสียว
ตัวก็เสียวเหมือนกัน
เย่ ว้าขอบคุณครับ
ครับพี่
เดี๋ยวคันเบ็ดติด
โอ้ยโทษโทษโทษ หมดตัวหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
โอเค ขอบคุณครับเก็บเลย
พี่เล็กไม่น่า
ทีนี้
พี่ก๊อฟไม่น่า
ตกนิดนึงบังหน้า
ขวาหน่อยขวาหน่อย
อ่าฮะ
โอ้สวยงามอุ้ยโทษครับ
อ่าฮะ
ระวังเบ็ดเกี่ยว
ได้แล้วครับ
อย่าเพิ่งครับสองดิ เฮ้ โอ้โหแม่งโคตรหล่อ
ขอบคุณครั
เมื่อวานนี้เขาได้ปลาช่อนบนต้นน้ำใหญ่กว่านี้อีก
บ จริงเหรอ
โอ้โหผมตกใจเลยอะปลาช่อนใหญ่กว่านี้อีกอะ
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
ไอ้นี้ เอาไปแดกไหมเนี่ย เอาไหมไปกินไหม
แล้วแต่ พี่ก๊อฟจะไปไหมไปทำปลาเค็มไหม
ปล่อยไปเถอะครับเน่าแน่กว่าจะเย็น
ใช่ไหม
เดี๋ยวแดดออกมาเนี่ยร้อนจี๋อ่ะ
เอาถ่ายกับคันสวยๆหน่อย
เลย ชะโดซะงั้น
ปิ้นป้อนเหยื่อมันดีเยอะ
เฮ้ยเอาเชื่อหายแล้ว
ไปแล้ว ชิบหาย
ขวาให้อยู่ขวาให้อยู่ขวาให้อยู่ขวา gripper ให้อยู่ โอ้โห
เย็ดเท่
เอามา
จะปล่
ฮะถ่ายรูปไหม
ช่วยไหม
อะไร
อยปลาพร้อม gripper
อ๋อ
ช่วยไหม
มึงกูรู้งี้มึงเป็นแดดเดียวแล้ว
เยอะนะเมื่อวานนี้ก็มีตัวใหญ่ๆ วิ่งมาถึงเรือเลยมาวนจะกัดเหยื่อ